ค่ายมวยที่โด่งดังไปทั่ว นักมวยในเครือข่ายลูกหลานนักมวยเยอะขอแสงชัยน้ำเงินครับ แดงเป็นทางด้านของเอเมนนวพลจูทิพย์สวยงาม แม่หน้าตาสดใสทั้งคู่ครับ ได้ลุ้นน่ารักน่าลุ้นปาดหัวตัวเข้า นี่ก็อีกค่ายหนึ่งครับ ที่นำนักมวยเสนอไปทั่วเลยทีเดียว แพ้ชนะเป็นเรื่องของมวยแต่ว่าหัวหน้าค่ายเต็มร้อย ทั้งคู่ครับจะเป็นทางด้านแดงนะครับ นวพลมูลที่สวยงามแล้วก็น้ำเงินสอแสงชัย แล้วจะมาถึงครับน้ำเงินโพทอง
ออกมุมออกมุมออกมุม หมุนไปหมุนไปหมุนออก
สู้ได้สู้ครับ โอกาสให้คนรุ่นใหม่ มาเป็นดังดังเหมือนพี่ชายดังเหมือนเพชรเพชรหรือเปล่า น้ำเงินเพชรบางเงินดังดังเหมือนเพชรสายฟ้าแม่ มีพี่เลี้ยงที่ สนับสนุนดีกันทั้งคู่ครับ
เตะยางเขาเตะเลย ยางเขาเตะเลยยางเขาเตะ ยางยางยาง เฮ้ย ยางยางยางเลย ยางเตะเลย เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเตะเตะ
ออกลาย ออกลายรุ่นพี่ออกลายรุ่นพ่อแล้วแม่เอามาเอง ได้โอกาสแล้วก็
เตะขา
อาจจะเจอครับ คู่ที่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามขึ้นมาเลยนะครับ ทีมงานคอยจะกระทบมาถึงหรือยังครับสิบพอด้วยนะครับจะเหลือสิบพอ กล้องล่าปอหัสดินการช่างนะครับมวยแจ้งเลยครับถ้ามาแล้วก็มาแจ้งเลยครับ ทีมงานปอหัสดินการช่างจะเป็นทางด้านของ ปอจักรภพด้วยแล้วก็เลยไปเป็นทางด้านของสิทธิวัฒน์ด้วยสิทธิพอด้วยครับ เอ่อเกียรติกองบึงด้วย
เห็นว่าก็ยึกแรงแต่ว่าเป็นไอ้ ไอ้แม่เตะเลยนะแต่ว่ามันยึกมากครับมันยึกมีแรงมากเตะไปเลยนะแต่ว่าอ่า ดูอะไรนะมันความหมายเลยนะ
สำหรับทีมรีวิวเขามาตั้งนานแล้วต้องล่าปอหัสดินการช่างมาถึงหรือยังครับ อาจจะต่อยผู้สุดท้ายรายการก็ได้นะครับก็ถือว่านักมวยเปิดโอกาสให้ต่อยแล้วก็พยายามทำเวลาครับหัวหน้าค่ายทุกค่ายด้วย นะครับใครจะมาพบนะครับน่าจะเข้ามา เออเอาเอาเหลี่ยมเทวดามาใช้แล้วทำให้เห็นเรื่องข้างในดันดันอ่าเอาไปแล้วครับทั้งคู่ เอาแล้วไง เพชรดาวเรืองครับ โดนซ้ายคอไปหนึ่งที อนาคตสดใสทั้งคู่ครับ ทางด้านแดงเอเมนนี่เห็นพี่ชายเฟซบุ๊กมีแฟนสวยแล้วก็อยากมีแฟนสวยเหมือนพี่ชายโอ้โหไปกับความรู้กันครับอ่านะทางด้านน้ำเงินเพชรทางลงเห็นเป็นปลายฟ้าหล่อก็อยากหล่อเหมือนกันนะครับอาแม่สุดยอดมวย อ่าคู่ต่อไปนะครับนักมวยทองพยาอัศวีคู่มวยครับ แล้วก็ทีมงานทุกทีมงานขอเป็นรัฐพาปอหัสดินการช่างลูก บ้านรักด้วยไทยครัวยิมครับสอชัยโย นะครับสิงห์เอเวนกาลสินธุ์แล้วก็เกียรติทองเมืองด้วยเข้ามาแล้วก็เข้าสู่สนามเลย นะครับติดหรือว่าติดอยู่ตรงไหนแจ้งเลยฮะแจ้งโปรโมเตอร์ อยากปล่อยแล้วจัดให้ครับ จัดให้แล้วก็พยายามรักษาเวลารักษากติกานะฮะทุกวันนี้เอาเวลาเป็นสำคัญครับ ทีมยุควันนี้ครับถือว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองนะฮะก็ต้องรับทราบไปด้วย เอายกที่สามยกสุดท้าย อยากดังเหมือนเฟซบุ๊กทำได้ทำเลย ได้ยกที่สามยกสุดท้าย หมดยกสุดท้ายกรรมการ รับในคะแนน นะครับ ดูไปที่ แดงครับ เอเมน นวพลชูทิพย์รายงาม เอาครับก็ถือว่า ผ่านไปอย่างดังวันที่ชายก็ทางด้านของโปรโมเตอร์จัดให้นะครับมีโอกาสนะฮะทางด้านทางเพชรดำดงแล้วก็เอเมน อ่าครับท่านนายกนะ ตอนนี้มวยต้นกว้างมวยไทยเอาก็เหลืออีกสองสามคู่ยังมาไม่ทันนะฮะ เหลือค่ายกรจักรภพสิทธอ นะฮะแล้วก็กอหัสดิการช่าง นะครับแล้วก็สิทธิ์ดรโก้ นะครับเกียรติจอมบึง น่าจะมาถึงตั้งนานครับเราเกิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ ได้สร้างได้รับผิดชอบต่อตัวเอง